โอเคครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีปาล์มวาทะลูกหนังด้วยนะครับ ก็เป็นเกียรติมากๆเลยนะครับ ก็อาจจะเพิ่งรับโทรศัพท์เยอะหน่อยนะครับ แต่ก็ให้พื้นที่กับ Thairath Sport นะครับอ่ะก่อนอื่นเลยก็ถามความรู้สึกปาล์มก่อนเลยแล้วกันนะครับ มันมีกระแสดราม่าที่ว่า จัดรายการนะครับ ชิงเงินล้านที่ตัวเองก็ตั้งใจที่จะ จัดด้วยนะครับ พอมีกระแสหรือว่ามีข่าวออกมานะครับ หลักฐานก็ชัดเจนที่ว่าเขาเนี่ยไปแบ่งเงินกันนะครับ ตรงนี้พอปาล์มรู้ว่า รู้สึกยังไงบ้างครับ พอพอรู้ว่าเขาเขาทำกันแบบเนี้ย
คือจริงๆผมว่าทั้งรายการภาพมันสวยมาตลอด มันไม่มีดราม่าบอลเดินสายที่ตีกันแล้วก็เอาออกไปหมดไม่มีตีกันแม้แต่นัดเดียว พวกแบรนด์ระดับประเทศก็กล้าลงมาเล่นซึ่งผมก็คาดหวังว่านัดชิงมันจะเป็นฉากปิดที่แบบสวยงามกว่านี้นะพอมันพอมันออกมาแบบนี้แล้วพอรู้ทีหลังว่าแบบ คือ ผมต้องบอกว่าเรื่องแบ่งเงินน่ะมันเราเคยได้ยินหลายครั้งแล้วในฟุตบอลเดินสายว่าเออเขาแบ่งกันเขาฮั้วกันแต่ทีมที่อยากได้แชมป์มันก็จะเล่นเต็มที่เพื่อแบบ เพื่ออ่าเราเป็นแชมป์เงินล้านนะเงี้ยมันก็มีโปรไฟล์มีประวัติแต่พอนัดชิงมาเล่นแบบนี้ส่วนตัวผมผิดหวังแบบผิดหวังมากรู้สึกรู้สึกไม่ดีมากๆไม่ คือ ปีที่แล้วตอนจบเงินล้านผมประกาศทำสองล้านต่อเลยแต่ว่าปีนี้ไม่ไม่มีความรู้สึกแบบนั้นเลย
นะครับโอเคทีนี้เรื่องมันผ่านไปแล้วนะครับเรื่องมันผ่านไปแล้วแล้วหลังจากที่พอจบการแข่งขันเนี่ยมีการพูดคุยกับสี่ทีมนี้ไหมครับหลังจากที่จบการแข่งขันไปแล้วครับ
ไม่ผมผมผมไม่ได้คุยกับใครเลยครับทีแรกผมจะ ผม คือเราทำเพื่อยกระดับบอลเดินสายใช่ไหมครับแล้วทีแรกพอผมรู้เรื่องฮั้วผมก็ยังยังยังไม่พูดอะไรเพราะว่า รู้สึกว่าอ่าถ้าพูดไปภาพเดินสายมันก็จะโดนมองว่าแย่อีกเราไปคุยหลังบ้านดีไหมหรือว่าเราไปตั้งกฎใหม่ปีหน้าว่าไม่ทำอะไรแบบนี้แต่พอ คนมันดราม่ามันลงที่เราด้วยว่าแบบอ่า ว่า เขาเขามาเล่นเพื่อเงินเขาไม่ได้มาเล่นเพื่อแบบเพื่อ entertain อยู่แล้วเนี่ยแบบเงินรางวัลมันห่างกันเยอะเกินเงี้ยพอคนถามเยอะๆเราก็เลยชี้แจงทีเดียวกันดีกว่าว่าตามข้อมูลที่เราได้มาแล้วเป็นเรื่องจริงด้วยคือมีการหารสี่กันตั้งแต่รอบรองชนะเลิศแล้ว ใช่ครับ
ก็ ส่วนตัวก็ยืนยันชัดเจนว่ามารู้ที่หลังมารู้หลังจากจบแล้วว่ามี มีคนมาบอกปาล์ม
ใช่ใช่คือจริงๆผม ผมรู้นะน่าจะช่วงหลังหลังจบแล้วครับว่าเขาเขาหารสี่กันตั้งแต่ ตั้งแต่รอบรองชนะเลิศ
ครับอ่ะทีนี้อนาคตหลังจากนี้ครับเราเราเราเห็นแล้วแหละว่ามันมีปัญหาตรงนี้ถ้าสมมติครั้งหน้าอ่าเราจัดหรือว่า เราวางแผนยังไงต่อจากนี้ว่าจะจัดหรือไม่จัดครับส่วนตัวนะนะวินาทีนี้หรือว่าอาจจะรอให้มันผ่านไปแล้วก็มีโอกาสไหมที่จะจะคิดที่มาจัดแก้ตัว
ก็ถ้าพูดถึงความรู้สึกตอนนี้ก็ยังยังคลุมเครือยังไม่ได้คุยกับทีมฝ่ายจัดทั้งหมดว่าปีหน้าเราจะเอายังไงเราจะทำไงต่อแต่ถ้าพูดถึงภาพรวมว่าผมพอใจไหมถ้าภาพรวมทั้งหมดผมพอใจแบบเก้าสิบ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์เลยเพราะว่า ปีนี้คนเยอะขึ้นมาก แล้วก็คนมาร่วมงานเยอะมาก สแตนไทยลีกก็เต็มเลย คนมาดูคอนเสิร์ตก็ผมว่าหลายพันน่ะ ซึ่งภาพมันสวยแต่ว่าแค่หน้าสุดท้ายที่ต้องเป็นหน้าปิดสวยๆ มันมันดันห่วยแตกแบบแบบนั้นนะครับ ซึ่งพอพอมันเป็นแบบนี้เราก็ต้องมาคุยแผนกันอีกครั้งหนึ่งว่าปีหน้าเราจะจัดบอลเดินสายไหมในเมื่อภาพมันออกมาแบบนี้แล้ว หรือเราจะไปจัดบอลเด็กดีไหมแต่ยืนยันว่าปีหน้าจัดแน่นอน แต่ไม่รู้ว่าจัดบอลเดินสายหรือว่าบอลเด็ก
โอเคพอพอเห็นพอเห็นการโพสต์ของอ่าพวกประมาณว่าทีมศรีวิไลอะไรพวกนี้แล้วไหมครับที่เขาบอกว่าอ่า เรื่องเรื่องผู้รักษาประตูอะไรอย่างเงี้ยพอเห็นพอทราบไหมครับว่าเขาออกมาพงมาโพสต์
คือ คือผมก็ยอมรับไปแล้วว่าด้วยการพากย์ มันมันเอียงนิดหน่อยในในเกมที่เกิดขึ้น แต่มันมันก็ไม่ได้เอียงตั้งแต่เริ่มอ่ะมันเป็น ผมไม่ได้รู้จักเจ้าของทีมสองทีม ผมไม่รู้จักนักเตะทั้งสองทีมเป็นการส่วนตัวไม่ได้สนิทสนมไม่ได้มีผลประโยชน์กับใคร แต่ด้วยบรรยากาศในสนามเขาบอกว่าผมพากย์ให้คนโห่แต่จริง ๆ แล้วมันมีการโห่กันเกิดขึ้น ตอนเราซาวเสียงตอนแรกก่อนแข่งใช่ไหมคือต้องบอกว่าศรีวิไลเป็นทีมรองนะครับ แล้วคนมันชอบเชียร์บอลรองอยู่แล้ว แฟนบอลในสนามเนี่ยเชียร์ศรีวิไลแทบจะแปดสิบธ.เจริญทรัพย์ยี่สิบเลยอะแต่พอศรีวิไลเล่นด้วยวิธีการแบบนั้นแล้ว แล้วธ.เจริญทรัพย์ ก็ไม่ ไม่เข้าไปเพรสไม่เข้าไปไล่อะมันกลับกลายเป็นว่าในสนามเขาจะโห่ทางศรีวิไลมากกว่า เพราะว่าธ.เจริญทรัพย์เวลามีบอลอยู่กับตัวเงี้ยเขาลุกใส่แต่ว่า พอศรีวิไลมีบอลอยู่กับตัวเงี้ยเขาก็จะดึงรอจังหวะไปมากกว่า อันนี้เป็นมุมมองจากแฟนบอลในสนามที่เข้ามาคุยกันนะครับ คือเขาบอกว่าศรีวิไลไม่พยายามจะบุกเลย แต่ว่าธ.เจริญทรัพย์พยายามจะบุกมากกว่า มันก็เลยกลายเป็นว่า คนดูมันเริ่มเปลี่ยนฝั่งเรื่อยๆเปลี่ยนฝั่งเรื่อยๆเปลี่ยนฝั่งเรื่อยๆซึ่ง ตรงนี้ผมก็ต้องยอมรับผิดว่า ผมก็เอ็นเอียงไปตามคนดูเหมือนกันที่แบบเออทำนั่นทำนี่ไป
อืมอ่ะโอเคก็ อ่ะอีกสักสองคำถามนะครับสุดท้ายแล้วอ่ะอยากจะ เรียกว่าไงส่วนตัวแล้วอยากจะมีมีแผนไหมครับที่ว่า อยากจะทำให้บอลเดินสายเนี่ยมันมีบรรทัดฐานที่ที่มันชัดเจนตรงเนี้ยปามองว่าในอนาคตอ่ะสมาคมอาจจะควรที่จะตั้งกฎเกณฑ์ไหมเหมือนลักษณะคล้ายๆที่ว่าอ่ะมีกฎหมายที่แบบ ล้มมวยอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าบอลเดินสายเพราะว่าเมื่อกี้ที่คุยกันก่อนที่จะมาสัมภาษณ์ปาล์มก็ feel ประมาณว่าเนี่ยมันมีมันเหมือนเป็นการเกิดขึ้นครั้งแรกกันนะไอเหตุการณ์แบบเนี้ยในนัดชิงแล้วมันดันมาเกิดกับ รายการใหญ่ของของปาล์มด้วยตรงเนี้ยปาล์มมองว่ามันควรที่จะมีบรรทัดฐานไว้ไหมครับในมุมมองของปาล์ม
คือผมว่ามันไม่มีสมาคมอ่ะมันอยู่ที่ผู้จัดว่าจะเอาอยู่ไหม ซึ่งเรา เราเราควบคุมได้ทุกอย่าง แต่เราควบคุมวิธีการเล่นของทั้งสองทีมไม่ได้ ผมคิดว่าผมมองเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ยากมาก เพราะถึงเราจะบอกไม่ให้เขาฮั้วกัน เขาอาจจะไปฮั้วหลังบ้าน หรือว่าเขาอาจจะทำอะไรก็ได้ โดยที่เราไม่รู้แบบนี้ครับ ซึ่งพวกมาตรฐานมาตรการอะไรพวกนี้เป็นเรื่องที่ยากยากจะควบคุมเราเราทำได้แต่จัดยังไงให้มันอ่าไม่มีต่อยตีจัดยังไงให้คนมันเห็นภาพใหญ่เพราะความตั้งใจของผมคือการยกระดับฟุตบอลเดินสายอยู่แล้วเนี่ยแต่ว่าพอมันเกิดเรื่องแบบนี้มันก็แบบเออทำลายทำลายความรู้สึกของเราไปเยอะเหมือนกัน
โอเคอีกสักนิดนึงนะครับอยากจะบอกอะไรกับทั้งทั้งสี่ทีมไหมครับ
ก็ก็ก็ไม่ไม่ไม่ได้อยากบอกอะไรครับผมว่าเขาก็คงได้ได้รับผลในสิ่งที่ ที่เขาทำอยู่แล้ว คงคงไม่ต้องให้ผมทำอะไรเพิ่มแล้วล่ะ
โอเคครับสุดท้ายจริงๆแล้วนะครับฝากอะไรถึง สุดท้ายฝากถึงแฟนๆใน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 ตัวปาล์มวาทะลูกหนังด้วยแล้วก็ อยากอยากทราบว่ามีใครให้กำลังใจไหมครับไม่ว่าจะเป็นพี่ก้องหรือว่าพ่อป๋องอะไรอย่างเงี้ยครับ
ก็ส่วนใหญ่ก็ทักมาให้กำลังใจเนี่ยเพราะเข้าใจถึงสิ่งที่เรากำลังเจออยู่เพราะในฐานะคนจัดมันไม่มีใครแบบอยากให้ออกมาเป็นอย่างนี้ผมต้องบอกว่าทำบอลเดินสายทุกปีเนี่ยเราขาดทุนทุกปีนะครับเราเราเราไม่มีเจตนาอื่นนอกจากการยกระดับฟุตบอลเดินสาย เลย อย่างปีที่แล้วเราขาดทุนกันสี่แสนปีนี้ตัวเลขกลมๆก็ผมว่าน่าจะแตะล้านนึงแหละแต่ว่าเราก็ยังทำกันเพราะว่าเราอยากให้ ฟุตบอลเดินสายมันไปไปได้ไกลกว่านี้มันยังมีพื้นที่ของคนที่มีความสามารถตรงนี้แต่อาจจะไปไม่ถึงฟุตบอลอาชีพก็มีเวทีตรงนี้ให้เขามาแสดงให้น้องๆเด็กๆได้มาเห็นอดีตทีมชาติในสนามให้แบบกระตุ้นเศรษฐกิจการท่องเที่ยวอย่างปีที่แล้วจัดที่ฝางเนี่ยโรงแรมเต็มไปสามอำเภอแบบยอดเงินหมุนมันแบบสิบล้านยี่สิบล้านคนออกมาจับจ่ายใช้สอยกันคนมาดูบอลกันเนี่ยครับ ซึ่งมันก็เป็นความตั้งใจของเราตั้งแต่แรกที่เราจะทำอะไรแบบนี้แต่ว่าสุดท้ายพอ ภาพมันเป็นแบบนี้มันก็ทำลายความรู้สึกเราอยู่เหมือนกันก็จริงๆก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับส่วนใหญ่ดราม่ามันก็ไม่ได้ลงที่ฝั่งผมสักเท่าไหร่นะครับมันก็ลงที่สองทีมที่เล่นในนัดชิงนั่นแหละ
โอเคครับถ้าไงวันนี้ขอบคุณปาล์มมากเลยนะครับที่สละเวลามาให้สัมภาษณ์ นะครับ
ได้เลยครับขอบคุณทุกคน
ครับครับโอเคครับ
สวัสดีครับผมครับ
ไม่พลาดทุกเรื่องราวกีฬาอย่าลืมกด Subscribe YouTube Thairath Sport ช่องกีฬาเพื่อคนรักกีฬาทุกคนครับ